ย่านางค่ะ เรามาเก็บย่านางนะคะ นี่ เอาไปปั่นค่ะ ทำน้ำปั่นไว้ดื่มค่ะ ย่านางเป็นผักฤทธิ์เย็นนะคะ เป็นผักฤทธิ์เย็นเนี่ยค่ะ เราจะเก็บแก่ๆก็ได้ค่ะ อ่อนๆไม่ต้องเอาแก่ๆเลยนะ เก็บแก่ๆเลย เอาไปปั่นปนกับเนี่ยใบเตยนะ ผักฤทธิ์เย็นทั้งนั้นใบเตย ว่านกาบหอย เบญจรงค์ห้าสี ที่ยายปั่นประจำค่ะ นะ แล้วก็พวกผักเป็ดญี่ปุ่น ปั่นเสร็จเราก็กรองเรียบร้อยแล้วก็มาใส่น้ำมะพร้าว ใส่ขวด เก็บใส่ตู้เย็นไว้ดื่มค่ะ ดีต่อสุขภาพระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ ผัก